การกลิ้งลูกบอลชนหลักนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ 1. ลูกบอลนะครับ2นะครับขวดน้ำทั้งหมด 10 ขวด แต่ถ้าที่บ้านเราไม่มีครับใช้ 5 ขวดก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ 10 ขวดจะได้ทำเหมือนลูกพิณนั่นเองครับ3นะครับขวดน้ำสัก 1 ขวดนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวอย่างจากมาสเตอร์โด่งนะครับ การกลิ้งลูกบอลนะครับ ให้เราเล็งดีๆนะครับก้มตัวลงนะครับ ใช้มือข้างเดียวนะครับ ใช้มือข้างเดียวนะครับกลิ้งลงไปให้ชน แค่นี้เองนะครับ ลูกบอลนะครับล้มหมดเลยนะครับ ลูกบอลที่เรากลิ้งไปชนพินนะครับ หรือชนขวดน้ำก็จะล้มหมดเลยนั่นเองนะครับ เราลองทำดูนะครับว่าเราจะกลิ้งลูกบอลกี่ทีนะครับ ในขวดน้ำของเราเพิ่มเติมนิดนึงครับ ไม่ต้องใส่น้ำก็ได้นะครับ นะครับ เมื่อกี้นะครับ ตัวอย่างจากมาสเตอร์โด่ง1รอบนะครับ คราวนี้มาดูรอบที่2ของเรานะครับ เด็กๆนะครับ จะใช้การกลิ้งลูกบอลนะครับชนหลักกี่ครั้งในการ ให้ขวดน้ำของเราล้มนั่นเองนะครับเมื่อกี้ ตัวอย่างรอบแรกคราวนี้รอบที่2มาสเตอร์โด่งนะครับ เด็กๆก้มตัวลงนะครับกลิ้งไปให้ชน เห็นไหมครับมาสเตอร์โด่งนะครับกลิ้งไป เหลืออีก2ขวดนั่นเองนะครับคราวนี้เราลองกลิ้งดูซิว่าเราจะชนขวดที่เหลือล้มได้หรือเปล่านั่นเองครับ ต่อไปนะครับมาสเตอร์โด่งจะมาสรุปกิจกรรมประโยชน์ที่เราจะได้รับในวันนี้นั่นเองนะครับ1นะครับพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่และมัดเล็กของเรานะครับให้มีความประสานสัมพันธ์กันนะครับและคล่องแคล่วแข็งแรง2นะครับแสดงออกด้วยความสนุกสนาน3นะครับ ปฏิบัติตามกฎข้อตกลงได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ